กะทิแตกมันสวยสวยสวยมาก แม่ถือหม้อ
สวัสดีครับนี่นะคือรายการ
สวัสดีค่ะ แม่ถือหม้อ
พ่อถือมีด
ว้า
อ่ะ
วหน้าตาของเราเนี่ยใหม่
ใช่ฮารุไปทำหน้ามาอัปเกรดใหม่หมดเลยนะฮะ
ไม่ใช่หน้าหนูใหม่ถึงหน้าตาครัวทุกอย่างของเรามันใหม่ก่อนอันนี้เราทำประสบความสำเร็จเยอะมากเราก็ต้องอัปเกรดครัวให้เข้าฝีมือเราแล้ว
ใช่ โอ้ ใช่แล้วก็เทปที่แล้วนี่คนดูแบบอย่างเยอะอ่ะ
เยอะยังไงนะ
50,000 50,000อ่ะ หลายๆคนเนี่ยในวันนี้เนี่ยนะก็คือเป็นวันหยุดกันครับผมเพราะว่ามันเป็นวันหยุดชดเชยวันเข้าพรรษานั่นเองแล้วในวันเข้าพรรษาเนี่ยนะพอเข้าพรรษาเสร็จปุ๊บพระ
อ๋อ โอ้ตายละ ออกมาบิณฑบาตไม่ได้
ไม่ได้บิณฑบาตแล้วทำไมรู้ไหม
ทำไม
ฝนตก
สาระหรือว่ากวน
คิดว่ามันน่าจะเป็นเหตุผลหลักๆ
พี่ไงคิดเองเออเองจะโดนด่าเข้าใจไหม
ขอทิ้งท้ายไว้หน่อยถ้ารู้ก็คือพิมพ์มาบอกหน่อยนะเพราะไม่รู้จริง
อ่ะ โอเคมาถึงชื่อเมนูที่จำมานานมากมาจากเพจอ่ะพอจำชื่อเมนูได้เพจกูลืมค่ะ
อะไร
เพจเราชื่อว่ากินได้อร่อยด้วยที่เราขอสูตรเขามานะส่วนชื่อเมนูยากกว่าชื่อเพจอีก
อ่า คือที่คือเพจเขาไม่ได้ยากเลย
เมนูคือแกงเขียวหวานไก่แกงแบบโบราณ <laughs> สูตรแกงแบบโบราณใช่แกงเขียวใหม่นะหุ้ยไม่จำละอะไรนะพูดมาเลยเอาเลยเอาเลย
แกงเขียวหวานไก่ เคล็ดลับการแกงแบบโบราณ กะทิแตกมันสวย มะเขือไม่ดำ
ด้วยละจ๊ะ ตามนั้นเลยค่ะตามนั้นเลยแกงเขียวหวานไก่ เคล็ดลับแบบโบราณกะทิแตกมันสวยสวยสวยมาก มะเขือไม่ดำด้วยนะจ๊ะประมาณนี้
นี่แหละเหตุผลว่าทำไมคนถึงดูถึง 2.9 ล้านวิวทำยังไง
ทำอาหารแล้วเหรอ
ให้คนดูเยอะขนาดนั้นงงงงงง
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญก็ต้องดู
เพจอะไรนะ
กินได้อร่อยด้วย
ขอบคุณเพจกินได้อร่อยด้วยเดี๋ยวเราไปดูเมนูกันเลยว่าเขาทำกันยังไงเนาะไป
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานไก่กันครับ เนื้อไก่ครับ วันนี้ผมใช้เป็นส่วนสะโพกนะ ก็ล้างทำความสะอาดเลาะหนังกับมันออก แล้วก็กระดูกครับเลาะออกไปก่อน แล้วก็หั่นให้ชิ้นใหญ่หน่อย เวลาที่เราไปต้มแล้วจะหดเยอะครับเนื้อส่วนนี้ วันนี้ผมใช้เป็นกะทิสดก็จะได้ความหอมมันครับ หรือว่าถ้าเกิดสะดวกเป็นกะทิกล่องก็ได้นะครับ จะมีเป็นหัวกะทิกับหางกะทิครับในส่วนนี้ พริกแกงเขียวหวานครับ มะเขือพวง ใบโหระพา ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดง หั่นเอาเฉพาะเนื้อซอยเป็นเส้นๆ แช่น้ำทิ้งไว้เพื่อความสวยงามครับ มะเขือเปราะครับ หั่นแล้วนำไปแช่น้ำเกลือนะครับ เพื่อที่เวลาเราจะนำมาใช้จะได้ไม่ดำครับ นี่ก็ตั้งไฟเลยครับ ก่อนอื่นเราก็จะเคี่ยวในส่วนของหัวกะทิให้แตกมันก่อนนะหัวกะทิมาเคี่ยวเพื่อให้ได้เป็นน้ำมันออกมา ต้องการความมันมากความมันน้อยก็ ใส่เอาได้ตามชอบเลยนะครับต้องคอยคนด้วยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวจะไหม้ติดก้นหม้อซะก่อน นี่ครับตอนนี้กะทิของเราก็จะแตกมันสวยงามแล้ว เอาพริกแกงลงไปผัดให้หอมเลยนะครับ นี่ก็ผัดให้กลิ่นหอมเลยให้พริกแกงสุกก่อนพอน้ำเริ่มแห้งเราก็เติมหัวกะทิลงไปอีกนะ นี่ครับตอนนี้พริกแกงเราก็หอมแล้วแล้วก็มีเป็นน้ำมันกะทิที่แตกมันออกมาสังเกตดูนะพอหอมได้ที่เราก็ใส่ไก่ลงไปครับ ทิ้งไว้สักแป๊บนึงครับ เติมหางกะทิลงไปนะครับ ทีนี้เราก็อย่าเพิ่งไปคนเขามากนะครับพอเริ่มเดือดก็คนได้นะครับ กลับให้ไก่เราติดก้นหม้อแล้วก็ให้ไก่เราลงไปสุกด้วยกันครับใครต้องการใส่เป็นเลือดก้อนก็ใส่ได้ขั้นตอนนี้เลยนะครับใส่มะเขือเปราะนะเราจะใส่ตอนน้ำเดือดเพื่อไม่ให้มะเขือของเราดำนะต้มทิ้งไว้แป๊บนึงครับให้มะเขือนิ่มหน่อยเสร็จแล้วเราจะปรุงรสกันนะครับน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ พอมะเขือเราเริ่มสุกดีนะลองเช็คดูก็ได้ครับว่านิ่มเป็นที่พอใจหรือยังมะเขือพวงครับใครชอบทานให้นิ่มๆก็ใส่ลงไปพร้อมกับตัวมะเขือเปราะเลยก็ได้นะครับแล้วก็จะต้มต่ออีกแป๊บเดียวให้เพื่อให้มะเขือเราสุกผมก็จะใส่เป็นใบมะกรูดลงไปก่อนครับ ต้มให้เดือดแป๊บนึงครับเสร็จแล้วก็ใบโหระพาครับใส่ตามลงไปได้เลยต้มให้เดือดเสร็จแล้วก็ปิดเตาได้เลยครับ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงของเรานะ ลองทำตามกันดูนะครับทำไม่ยากเลยครับน่ารับประทานด้วย
มาแล้วนะก็คือวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยทุกคนครัวเราอัปเกรดแล้วเพราะฉะนั้นหม้อกระทะอะไรต่างๆของเราจะไม่อัปเกรดนี่มันก็ไม่ได้นึกออกไหม
แล้ว ก็นี่เลยสั่งมาเลยค่ะนี่ชุด
สั่งอะไรเขาให้มานี่ป้ายเขาอยู่นี่
อ๋อเขาให้เหรอแล้วเธอเบิกเงินไปทำไมเบิกเงินไปซื้อชุดเครื่องครัว
คือชุดมอไซค์คือชุดมอไซค์
อ๋อ
นี่นะ Zwilling นะ Zwilling นี่เป็นยี่ห้อจากเยอรมันนะเขาทำเครื่องครัวมานานแสนนานแล้วบอกได้เลยว่ามันเป็นเครื่องครัวที่แบบ heavy duty มากใช้ได้แบบตั้งแต่รุ่นเรายันรุ่นลูกยันรุ่นหลานเลยอะ
คือทน
ทนมากๆแล้วดีมากๆคือเปิดปุ๊บร้อนปั๊บอันนี้ที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดเพราะว่าเขาให้เรานะที่ผมพูดเนี่ยเพราะมันดีจริงๆอันนี้จะบอกว่าความแข็งแรงและความคมเนี่ยคมมากนี่ผมมากับที่รับเลย
อ๋อ นั่นแหละวันนี้อาหารเราเลยจะอร่อยเป็นพิเศษ วันนี้พระจะได้ฉันแกงเขียวหวานกะทิสูตรโบราณสูตรแตกมันกะทิมะเขือไม่เปาะด้วย
มะเขือเปาะ
เอามะเขือเปาะไม่ทำด้วย เอาเลยไหมเริ่มเลย
อ่ะมาเริ่มเลยตอนแรกเนี่ยคือมันจะต้องกะทิก่อนไงตอนแรกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกะทิปกติเราก็ซื้อเป็นกะทิ
อยากจะถอนหายใจ
กล่องได้ แต่เอากะทิสดเลยในระหว่างที่ฮารุทำอันนี้เดี๋ยวผมมาเลาะไก่
เอา ก็คือเขาให้เทลงไปหมดเลยเพื่อเราจะคั้นหัวกะทิก่อนแล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็เอาน้ำอุ่น
ปึ๊บ โอ้โหนี่ก็ของสวินนิ่งนะเนี่ย
นี่ก็สวิงลิ่งเหมือนกัน เทแล้วนะ
พ่อ
พอ
คือเราจะต้องค่อยๆเท ถ้าเราเทแบบทีเดียวเนี่ยบางทีน้ำมันจะเยอะเกินไปแล้วเราก็คั้น ประมาณนั่นแหละเห็นไหมมันจะเริ่มออก
คือหัวกะทิแปลว่ามันคือน้ำแร่อ๋อ
หอมมาก
หัวกะทิแปลว่าน้ำแร่
นี่นะโอ้โหเขียง ทุกอย่างสวยไปหมด เราจะไม่ใช้หนังเลยเนาะ
ไม่เอาไม่กิน
ให้พระ
อ๋อ ใช่ใช่ เรามาเตรียมทุกอย่างให้เสร็จก่อนนะ โอ้ นี่ แล้วก็ หั่นมะเขือไป
อันนี้คือน้ำใส่เกลือเข้าไป
อ๋อ นี่คือเคล็ดลับ โอ้มีดคมจริงๆมีดดีมีดคมต้องมีดสวิลลิ่งสวิลลิ่ง
หูร้อนเร็วมากดูดินี่เพิ่งเปิดนะ
ส่วนอันนี้เขาเรียกว่ามะเขือพวงเราก็จะเด็ดออกมาเป็นลูก
โอ้โห ที่ทุกคนดูมันเร็วมาก
ตอนนี้ 10:06 นนะพี่กายเราต้องไปถึงวัดอะสายสุดคือ 11 โมงต่อไปเนี่ยนะเราก็จะหั่นพริกชี้ฟ้ารอ
ไม่ต้องรีบนะขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบอย่าไปตื่นเต้นกับมัน
มันจะไหม้
เดี๋ยวก่อนอย่าไปตื่นเต้นกับมันครับ
พี่กายไฟมันแรงไป
5 4 3 2ปั๊บ
พี่กายไฟมันแรงไปปรับตรงไหน พริกชี้ฟ้าจริงๆคือมันไม่เผ็ดแต่ว่ามันเผ็ดเพราะข้างในใช่ไหมแต่เราแค่ไม่เคยใช้เม็ดมัน
ใช่ เราแค่ต้องเอาสีสัน แม่ อันนี้เดือดเสร็จปุ๊บเราใส่ไก่นะครับทุกคนครับ
อันนี้คือเราไม่ได้ทำเผื่อเรากินเลยใช่ปะ
ให้พระครับโอ้โหข้นคักมากครับพี่น้องครับ อันนี้เขาบอกว่าเอาให้ท่วมก่อนให้เดือดอย่าเพิ่งไปคนมันเยอะ
พี่กายตั้งแต่ทำรายการมาพี่กายว่าหนูเก่งขึ้นไหม
เก่งขึ้นเยอะจริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงนะมาหากะทิ
พี่กายอันนี้คือพริกชี้ฟ้าที่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเด็ดกองเอาไว้ให้เผื่อไม่พอพี่กายเดี๋ยวนี้หนูเป็นคนแบบ
แบบโปรมากนะเราแบบทีมเวิร์กมากนะแบบหั่นไก่ปุ๊บอันนั้นแบบทำกะทิเรามาต้มอันนี้ปุ๊บอันนี้หั่นผักแบบปั๊บปั๊บปั๊บนี่ตะกี้นี้กี่โมงนะ
เดี๋ยวนี้หนู 10:06 น.
10:06 ในตอนนี้ 10:15 น.นี่เมนูของเราเกือบเสร็จแล้วนะ นี่นะฮะ เราใส่ทั้งหัวทั้งหางไปแต่สีสันมันยังไม่สดใส
เดี๋ยวต่อไปก็คือเราจะใส่มะเขือไปแต่ว่าเขาบอกว่าจะต้องใส่ตอนที่น้ำเดือดนะ
นี่นะฮะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะฮะ ใส่เข้าไปประมาณหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเอาให้น้ำตาลมันนั่นก่อนเพราะว่าพริกแกงเนี่ยมันจะมีความเค็มอยู่ข้างในนั้นอยู่แล้ว มันก็ดูเข้มข้นขึ้น
คือถ้าให้หนูปรุงคนเดียวหนูว่าก็คือไม่รอดเหมือนกันนะหนูไปต่อไม่ถูกเลยนะ
ในหม้อกับชิมในชามรสชาติไม่เหมือนกัน
เขาบอกว่า
เป็นที่พอใจแล้วตอนนี้
พอ ที่พอใจปุ๊บเราก็ใส่มะเขือพวงเข้าไปเลย
ตอนนี้เริ่มเป็นที่พอใจแล้ว
หลังจากนั้นเราก็จะใส่ใบมะกรูดเข้าไปแล้วก็โหระพา ขั้นตอนสุดท้ายนะหลังจากชิมรสชาติแล้วเมื่อกี้เอ้ยได้แต่ว่า
สีสันเนี่ย
ใส่เพิ่มสีสันเข้าไปพริกชี้ฟ้าขั้นตอนสุดท้าย
ดูนะ ความสวยงาม
โอ้โหน่ากินเลย
โอ้โห
ใช่เลย คือเมื่อกี้ที่ชิมเข้าไปเนี่ยนะความแบบมันอ่ะมันไม่เหมือนแกงเขียวหวานแบบอันอื่นที่กินอ่ะ
เน้นๆเลยอ่ะ เป็นยังไง ในฐานะเจ้าแม่แกงเขียวหวาน
แล้ว รสชาติเข้มข้นมากรสชาติเข้มข้นมาก เครื่องแกงคือใส่เยอะดี
ดีไหม
อันนี้ถือว่าเข้มข้นรสชาติตอนเย็นตอนที่มันไม่ได้เดือดบุบบุบบุบอ่ะกับตอนนี้ไม่เหมือนกันนะ
ต่างกัน
เพราะว่าตอนที่มันเดือดบุบๆเราตักมามันเจอแต่แบบ
อะไร
ลอยๆมันๆอ่ะอันนี้พอเราไปเจอข้างล่างที่มันแบบ
นึกออก เนี่ย
เราจะยกทั้งหม้อเนี่ยแหละไปถวายเลย
หม้อรูนี่ดีมากเลยนะ
ทำไม
คือสมมุติว่าเราต้มอะไรแล้วเราไม่ต้องการน้ำใช่ไหมปกติเราจะต้องหาแบบอะไรมารองฮะนี่หม้อนี้เขามี ที่กรองได้เลยคือปิดปุ๊บ เทออกมาได้เลยจ้ะ
อ๋อถ้างั้นเราเทน้ำให้พระอย่างเดียว นี่นะคะเราก็เอาแกงเขียวหวานที่เราทำเองเนี่ยนะ
ครับ
จากสูตรเพจกินได้อร่อยด้วยเนี่ยมาถวาย
ขอบคุณเพจมากๆเลยนะครับผมที่ให้กายกับพะรุเนี่ยสามารถที่จะทำเมนูได้แบบ ถือว่าดีมากๆอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ดีมากๆแล้วผมเชื่อว่า หลายๆคนสามารถเอาไปทำตามด้วย
ได้เลย
วันนี้นะขอขอบคุณนะครับทุกๆคนที่ติดตามพวกเรานะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะที่สำคัญมากๆเลยอย่าลืมติดตาม EP ถัดไปกับครัวใหม่ของพวกเรานะจ๊ะ
ใช่เลยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะอยากให้เราเอาเมนูไหนมานะเดี๋ยวเราจะไปหาว่าเพจไหนเนี่ยที่เขาทำเมนูนั้นๆแล้วแบบคนทำตามเยอะกระแสดีนะเดี๋ยวเราจะเอามาทำตามเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ
ตั้งใจทำเองเลยนะครับหลวงพี่
จ้าโอ้ มันได้บุญตั้งแต่เริ่มทำแล้ว <laughs> ตั้งใจแล้วแต่จะตั้งใจเนี่ยบุญได้แล้วเจตนาที่ดี